มาแล้วครับกับ All New Mitsubishi Triton 2.4 GLX Plus ตัวสูงมาแล้วนะครับผมหากท่านรอคอยอยู่นะครับคันนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับราคาถูกเพียงแค่ 528,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมเครดิตดีนะครับฟรีดาวน์นะครับดอกเบี้ยถูกสุดๆ 2.79% แถมขับฟรีอีก 3 เดือนเลยทีเดียว สวัสดีทุกท่านครับเจอกับผมเซลโยศรีสะเกษพงษ์นิเวศอีกแล้วนะครับกับรถสวยขายถูกบายศิลาด้วยกันนะวันนี้นะครับหลายๆท่านเชื่อว่ารอคอยอยู่นะครับกับตัวสูงนะฮะกับหนุ่มใหม่หน้าหล่อนะครับ Mitsubishi Allnew Triton ปี 2019 ปี 2020 นั่นเองนะครับผมคันนี้เลยนะครับมาเดี๋ยวผมพาไปดูด้วยกันนะครับว่าออปชั่นแล้วก็น่าใช้อะไรยังไงบ้างครับผม รอคอยมานานมากเลยนะครับกับไททันตัวสูงนะฮะหน้าใหม่นะครับผมก็เรามีแต่ตัวเตี้ยนะครับตัวสูงตัวนี้เพิ่งเข้ามาเลยทีเดียวนะครับมาด้วยสีเทาสวยเลยทีเดียวนะครับเขาเรียกว่าโฉมหน้าหล่อใช่ไหมฮะนี่โอเคนะฮะมาตรฐานเดิมครับเรานะฮะมาตรฐานของ GooInspection นะครับมีการตรวจสอบรถนะครับกว่า 344 จุดนะครับทั้งโครงสร้างนะฮะทั้งเรื่องของอุบัติเหตุนะครับรับประกันว่าไม่มีอุบัติเหตุ 100% เลยนะครับผมนะสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ นะเดี๋ยวผมพามาดูด้วยกันรอบๆกันก่อนนะครับสำหรับคันนี้นะครับ คันนี้เป็นตัวสูงนะครับที่หายากเลยทีเดียวนะครับผมนะ หากว่าใครหาอยู่นะครับไม่ควรพลาดเลยทีเดียวนะครับ ราคาก็แสนจะถูกนะครับซื้อถูกกว่าศูนย์ 150,000แน่นอนครับ นะ โฉมใหม่นะฮะโฉมใหม่นะครับ นี่ไฟหน้าแบบโฉมใหม่นะครับ ตัดด้วยโครเมียมนะครับไฟตัดหมอกต่างๆนะครับ นะ คันนี้สวยจริงๆนะสวยมากๆนะครับ สีเดิมแน่นอนครับคันนี้นะ มาดูรอบข้างอะไรต่างๆบันไดข้างต่างๆครบนะฮะ สีเทานะเป็นสีที่สวยแล้วก็ดูแลง่ายนะครับ ผมก็ใช้สีเทาอยู่นะครับ Mitsubishi Triton Plus นะครับ ทุกอย่างสมบูรณ์ฮะคันนี้ สมบูรณ์สวยๆเลยทีเดียวนะฮะ คันนี้ได้ยางใหม่ไปด้วยนะครับ ดีเปลี่ยนยางใหม่ไปแล้วนะครับ แม็กก็ค่อนข้างสมบูรณ์เลยทีเดียว นะ ใครหาอยู่หรือเปล่าครับติดต่อผมได้เลยนะครับ เนี่ย รับประกันรถไม่มีอุบัติเหตุ 100% นะครับนะ มาชมกันภายในด้วยกันนะครับ ก็รุ่นใหม่แล้วนะครับเป็นแบบ Open Cab นะครับด้านหลังเบาะนั่งนะฮะแบบใหม่นะครับใหญ่เลยทีเดียวนะครับ สวยงามมากๆนะครับ ภายในรถสะอาดครับหายห่วงครับเรา จัดการดูแลให้เป็นอย่างดีนะครับ เบาะเป็นเบาะผ้าสีดำนะครับตัดด้วยสีเทาเล็กน้อยตรงกลางนะครับผม รับประกันรถนะไม่มีอุบัติเหตุ 100% นะครับผมซื้อกับศรีสะเกษพงษ์นิเวศนะครับสบายใจได้เลยนะว่าน็อตไม่มีขยับแน่นอนนะครับ นี่ เราไม่ขายรถที่มีอุบัติเหตุนะฮะ เขาเรียกว่ารถที่มีอุบัติเหตุก็อีกเกรดหนึ่งเลยก็ว่าอย่างนั้นเถอะนะครับ นะ ฮะตะเข็บเดิมทุกอย่างเดิมนะฮะ รับประกันได้ครับ หากซื้อรถไปภายใน 3 วันนะครับเอาไปตรวจเช็คศูนย์ก็ตามหรือช่างผู้ชำนาญการก็ตามนะครับเรา รับซื้อคืนแล้วก็ให้ค่าเสียเวลาถึง 100,000 บาทนะถ้ารถเรามีอุบัติเหตุมานะครับ นะเรารับประกันได้เลยครับว่าเราคัดสรรรถ เลือกรถที่ดีให้กับลูกค้าทุกคนแน่นอนครับซื้อกับเราสบายใจนะครับเปิดมายาวนานกว่า 30 ปีแล้วนะครับ นี่ มานะมาดูภายในมาดูออปชั่นมาสตาร์ทดูกันนะคันนี้มาด้วยกุญแจ 2 ชุดครบเลยนะครับ มาสตาร์ทรถดูกัน มานะก็ รถฟิตสตาร์ทติดง่ายครับเลขไมล์ 20,000 กิโลเมตรนะฮะ 20,000 กิโลเมตรเท่านั้นครับยังอยู่ในการรับประกันศูนย์นะครับ 100,000 กิโลเมตรหรือ 3 ปีนะครับประกันศูนย์ยังมีนะครับเข้าศูนย์มิตซูบิชิทั่วประเทศได้เลยนะครับ นะกระจกข้างพับได้ มีไฟแสดงสถานะนะครับรุ่นใหม่ นะครับซื้อมิตซูบิชินี่ได้ออปชั่นเยอะออปชั่นครบนะครับ มาด้วยจอ FM AM มี CD บู เรดิโอต่างๆนะครับ USB มี CD มีนะครับ USB CD Radio นะครับครบเลยนะครับคันนี้นะ แอร์เป็นระบบธรรมดานะครับปรับมือเอานะฮะผม นี่ เกียร์นะครับเป็นแบบ6 สปีดนะครับ6 สปีดนะรุ่นใหม่นะครับเกียร์ถอยหลังกดลงนะฮะกดลงกดลงแล้วก็ โยกซ้ายสุดนะครับจะเป็นเกียร์ถอยหลังนะครับ ด้านหน้านะครับมีแอร์แบ็ก2ลูกฝั่งคนนั่งและฝั่งคนขับให้ด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น นะประตูข้างก็แอบมีตัดโครเมียมสีเข้มเล็กน้อยนะครับผมนะก็ซื้อคันนี้ไปสบายใจแน่นอนนะครับผมรับประกันรถไม่มีอุบัติเหตุ 100% นะครับ โอเคนะร้านตั้งอยู่อำเภอเมืองนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับผมยังไงก็มาเยี่ยมชมกันได้นี่ลูกค้ามาจากร้อยเอ็ดนะครับเนี่ย มาชมรถที่ร้านเรานะครับมาตรฐานนะสีนะครับผมมาดูด้วยกันครับเรามีเครื่องวัดสีนะครับผมคันนี้นะฮะ ถ้าอยู่ในระดับ100นะครับนะก็สีปกตินะครับจากโรงงานนะครับผมยิ่งน้อยยิ่งดีนะครับถ้าอยู่ในระดับพันก็มีการทำสีมาบ้างนะครับนะคันนี้ผมมาตรวจเช็คมาตรวจอะไรด้วยกันดูได้เลยนะฮะ นะ190 กว่านะครับ มาดูประตูข้างกันนะฮะ200นะครับ นี่ซื้อไปสบายใจครับ ร้านเราเน้นสีเดิมๆนะครับในนี้ก็มีเริ่มหนาขึ้นมาบ้างนะครับนะคันนี้รู้สึกมีเก็บสีบางจุดนะครับน่าจะจุดเมื่อกี้นะครับประตูขวาซ้ายนะครับฝั่งคนนั่งซ้ายนะครับ นอกนั้นก็อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานในเกณฑ์ปกติ กันเลยทีเดียว170นะครับนะ132นะฮะ นะที่บอกครับเรามั่นใจในคุณภาพและบริการได้เลยนะครับเพราะเรายุคนี้เรายุค ขายสินค้าออนไลน์เนาะ นะเราก็อยากให้ลูกค้ามั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ว่าทำอะไรยังไงนะครับ เปิดเผยกันตรงไปตรงมานะครับ400นะครับก็2ฝั่งนี้นะครับนะ ก็มีการทำบ้างเล็กน้อยนะครับ หากสนใจ เจ้า Mitsubishi Triton คันนี้นะครับนะก็ติดต่อผมได้เลยนะครับเซลโยศรีสะเกษพงษ์นิเวศนะครับเดี๋ยวเราไปเปิดภายในดูกันหน่อยนะไอ้เครื่องนะครับไม่ภายในไปเปิดเครื่องดูกันหน่อยนะครับไม่แค่ 20,000 โลนั่นเองนะครับสบายใจครับอยู่ที่ไหนก็ได้ซื้อได้นะครับ นะเข้าศูนย์ได้ทั่วประเทศเลยนะครับผมยังดูในการรับประกันศูนย์อยู่นะครับผม โอเคนะรับประกันครับคันนี้นะฮะ สวยเดิมทุกจุดนะครับสวยเดิมทุกจุดนะครับน็อตไม่มีขยับแน่นอนนะครับ คานต่างๆหม้อน้ำต่างๆนะครับ เดิมนะฮะทุกจุดแน่นอนครับพี่น้องครับนี่มี ABS ด้วยนะฮะรุ่นใหม่มี ABS แล้วนะครับดีมากๆเลยนะฮะ นะจุด mark โรงงานนะในอุปกรณ์ต่างๆก็อยู่ครบนะครับคือไม่มีการแกะซ่อมแกะทำอะไรครับ นะฮะเข้าศูนย์เช็คอะไรปกตินะครับ นะหากทุกท่านนะสนใจคันนี้นะครับกับ All New Mitsubishi Triton นะครับตัวสูงนะครับ 2.4 GLX Plus นะครับนะก็สนใจติดต่อผมได้เลยนะครับราคาเพียงแค่ 528,000 บาทเท่านั้นเองนะครับเครดิตดีนะครับดอกเบี้ยพิเศษ สุดๆนะครับเพียง 2.79% เท่านั้นรับขับฟรี 3 เดือนไปด้วยนะสบายใจแน่นอนนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเพจผมด้วยนะครับผมรถยนต์ นะฮะขายถูกบายศิลานะครับแล้วก็เพจร้านนะครับรถยนต์มือสองศรีสะเกษพงษ์นิเวศกรุ๊ปนะครับผมนะครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมกันนะครับสวัสดีครับ